เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่น map Obby Teamwork กันต่อดีกว่า
Obby Teamwork งั้นเหรอพี่ฝน
ใช่แล้ว แต่วันนี้มารูปแบบใหม่มีลาวาด้วยล่ะขอบอก
ธรรมดาก็เล่นยากแกแย่อยู่แล้ว
<laughs> วันนี้มีลาวาเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่เราเริ่มเล่นกันเลยงั้นเหรอ
เขาให้เริ่มเล่นเลยแล้วเราต้องทำยังไงเนี่ย
นี่ไงเราจะต้องมากดตุ่มอ่ะ
งั้นแยกกันไปคนละฝั่งดีกว่านะ
พี่ฝนกดตุ่มสีเหลืองให้แล้ว
นี่ขึ้นมาแล้วพี่ฝนกดสีฟ้าแล้วขึ้นมาเลย
โอ้ยสุดยอดไปเลย วันนี้เพื่อนพวกเราสามัคคีกันดีมากเลยนะเนี่ย
อันนี้ไปได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วมีวินาทีบอกก็เปล่า
มีรีบมาเร็วเข้า
โอ้นี่ไงตรงนี้มีเวลาจำกัดด้วยนะเนี่ย
อันนี้เป็นสีแดงไปเลยไปเลย
ไปเลยงั้นเหรอ โอ้ขึ้นมาแล้ว
อันนี้เหยียบยังไงเนี่ย
แย่แล้วพี่เอกตอนนี้มีลาวาขึ้นมาข้างบนแล้วล่ะขอบอก
พี่ฝนไม่วิ่งเหรอเข้ามากันหมดแล้ว
อ้าวไปกันหมดแล้วเหรอ
มาหมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะว่าวันนี้เรารอดกันหมดงั้นเหรอ
ว่าแต่ว่าพี่เอกรู้สึกแปลกๆอยู่นะ
แปลกๆยังไงอะ
ทำไมหัวพี่ฝนเรียบๆผิดปกติวันนี้
ฮะไหนอะ
นั่นไง
เดี๋ยวก่อนใช่แฮะหูฟังฉันหายไปไหนนี่
กระโดดหล่นไปตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้อทำหล่นอยู่ที่ลาวาหรือเปล่า
โดดลงไปเก็บดิ
โดดลงไปเก็บได้ไงอะ ลาวาขึ้นมาแล้วนี่ถ้าตกลงไปนะมีหวังตุยแน่นอนเลยนะเนี่ย
ฉันว่าตัวไหม้แน่นอนถ้าหล่นลงไปอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เราผ่านด่านกันแล้วตรงนี้มีที่หมุนไข่กระลุกกุ๊กกิ๊กด้วยละขอบอก
อะไรนะเกมนี้ยังมีอีกเหรอ
มาดูแล้วเข้าตรงนี้มีหมุนไข่ด้วยล่ะ
โหพี่ฝนราคาสูงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่มีราคาแบบไข่ธรรมดาใช้50เหรียญของเกมนี้เอง
อ่ะแล้วเงินพี่เอกอยู่ตรงไหนไม่เห็นเห็นนะ
เงินอยู่ข้างล่างนี่ไงได้แล้ว
ไม่ได้มี20เองอ่ะ
โอ้พี่ฝนได้โบมา
ได้โบ้มาด้วยเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยโบน่ารักชะมัดเลยอ่ะ
เออรีบรีบขึ้นรีบขึ้นเร็วเข้า
อันนี้คืออะไรนี่
แล้วเรามาเหยียบรวมกัน3คนแล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเฮ้ยถ้าเราไม่เหยียบตุ่มเพื่อนตกลงมานะเนี่ย
เพื่อนต้องขึ้นไปเหยียบให้เราด้วยดิ
ปุ๊กปิ๊กนายขึ้นไปก่อนเลยเร็วเข้า
รู้แล้วล่ะนะ
โอ้อันนี้มีตุ่มให้เรากดตั้ง4ตุ่มเพราะฉะนั้นเราจะต้องสามัคคีกัน
เอาไปเลยพี่ฝน
ใครเหยียบตุ่มให้เราหรือยัง
อ้าวแล้วเขาไม่เหยียบให้เลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนเพื่อนเหยียบตุ่มให้เราด้วย
เพื่อนต้องเหยียบให้เราด้วยนะเหลือแต่สีน้ำเงินสีเดียวอ่ะ
มาเร็วเข้าเพียกสีน้ำเงินยังพอไปได้
ไปได้ที่ไหนอะพี่ฝน
อ้าวแย่แล้วเพื่อนกลับมาเหยียบตุ่มให้เราก่อน
เพื่อนต้องกลับมาเหยียบให้เราด้วยดิ
แย่แล้วทำไงดี
เฮ้ยได้สีแดงสีแดงเร็วเข้า
สีแดงมาแล้ว
อือฮือ
ไม่ผ่านเฮ้ยสีน้ำเงินน้ำเงินใครกดตุ่มออก
โอ้ ฉันไม่รู้นะเพื่อนมาเหยียบแล้วเพื่อนกระโดดนะ
โอ้ยแย่จุงเบยพี่ฝนไม่รอดอะคราวเนี้ย
เพื่อนเขาไม่เข้าใจเขาไม่ได้ยินเราด้วยไง
ใช่แล้วเพื่อนเขาไม่ได้เหยียบตุ่มอ่ะแต่ตอนเนี้ยโบนะของพี่ฝนนะยิ้มแก้มปีเลยอ่ะขอบอก
ทำไมนายเรืองแสงกันนะโบ
เออใช่โบเรืองแสงอ่ะ
บ
เฮ้ยแตู่เดี๋ยวก่อนหูฟังกับจอร์จกลับมาแล้วนี่นะ
สงสัยตกลงไปเมื่อกี้ลงไปเก็บมาแล้วละมั้ง
<laughs> เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ
โหอันนี้ต้องไปทางเดียวกันมานี่ทางนี้เร็ว
อ๋ออันนี้มีสะพานให้กดตุ่มสีชมพูตรงนี้อ่ะพวกเรา
งั้นกระโดดไปเลยพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกเหยียบให้
พี่ฝนไปกระโดดอันข้างหน้าแล้วเดี๋ยวกดตุ่มข้างหน้าให้ก็แล้วกันนะ
ได้ไปเลยไปเลย
โอ้วันนี้เพื่อนมาเยอะชะมัดเลยนะเนี่ย
เพื่อนเหยียบให้แล้วเดี๋ยวพี่เอกกระโดดแล้วนะ
มาเลยแล้วเข้า
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
ฮะห้ามปล่อยเหรอ
ห้ามปล่อยยืนไว้โดดออกมาทำไมเรา
เดี๋ยวพี่ฝนจะต้องไปเหยียบตุ่มสีเหลืองก่อนนะ
เกือบไปแล้ว
เพื่อนยังเหยียบอยู่ไม่เป็นไร มาเร็วเข้า
เฮ้ยเขามีเวลาเร็วเข้าพี่ฝน
อ้าวมีเวลาจำกัดงั้นเหรอ
เราจะทันไหมเนี่ย
ทันแน่นอน
ทันแน่นะ
<laughs> โอ้เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊ก ฉันว่าอันนี้มันจะต้องต่อตัว
เขาให้กระโดดเหยียบกันขึ้นไป
เฮ้ยขึ้นมาได้เฉยเลยอะ
ต้องมีคนไปกระโดดเหยียบอันสีส้มให้ด้วยดิ
สีส้มมันไหนอะ
บนหัวไง
ไหนอะฉันไม่เห็นมีเลยอะ
สีส้มนั่นมันสีน้ำตาล
ไหนอะสีส้มฉันมองไม่เห็น
มีคนเหยียบข้างบนให้เรารีบขึ้นทางสีดำได้แล้ว
อ้าวมีเพื่อนเหยียบให้แล้วงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเดี๋ยว หล่นน่ะ
เหยียบให้ใหม่หน่อยได้เปล่า
เร็วเข้าฮึบฉึบโอ้เขายังชั่วหน่อยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ฉันมาเหยียบให้แล้วเนี่ยทุกคน
โอ้ในที่สุดเพื่อนก็ขึ้นมาครบจนได้
อ๋อรอบนี้ไม่ค่อยตุยกันนะ
ใช่แล้วต้องสามัคคีกันไม่งั้นพวกเราไม่รอดแน่นอนเลยอ่ะ
ถ้าโดดมาแล้วเราไม่เหยียบให้เพื่อนเพื่อนขึ้นไม่ได้เดี๋ยวก็ไปพร้อมกันหมด
ใช่แล้วทุกคนเราจะต้องสามัคคีกันอ๋อนั่นไงฉันเจอแล้วตุ่มสีส้ม
โอ้โหกว่าจะเจอฉันเกือบขึ้นมาไม่ได้ดีนะกระโดดเกาะขากันขึ้นมาได้
เดี๋ยวก่อนลาวาขึ้นมาสูงเหมือนกันนะคราวเนี้ย
โอ้ลาวาขึ้นถึงแผ่นนี่เลยแหละจะบอกให้
ขึ้นถึงแผ่นอันนี้เลยงั้นเหรอ
ถูกต้อง
อ๋องั้นหมายความว่าพวกเราเป็นผู้รอดชีวิต
งั้นเราก็ชนะแล้วใช่ไหมด่านเนี่ย
ชนะแล้วแต่มีด่านต่อไป
ด่านต่อไปมาอีกแล้วเหรอ
ขึ้นทางไหนอ่ะ
แดงกับน้ำเงินเอาแดงก่อนไปแดงกันก่อนไป
ใครจะไปแดงก่อน
ปุ๊กปิ๊กไปแดงก่อน
ปุ๊กปิ๊กนายไปสีแดงแล้วเดี๋ยวฉันจะไปกดสีน้ำเงินข้างหน้าให้
สีน้ำเงิน
อ้าวแย่แล้วพี่เอกต้องกดตุ่มสีน้ำเงินให้ก่อน
กดให้แล้ว
เอามาเลยเร็วเข้าพี่ฝนกดตุ่มแดงอยู่
อย่ากระโดดหนีอ่ะ
ไม่หนีไม่หนี
มาพร้อมแล้ว
ตรงนี้ต้องต่อตัวเพื่อน
โหแล้วเพื่อนไม่ค่อยเหยียบให้เลยอ่ะ
นี่ไงมาแล้วสีเขียวสีเขียว
จะทันไหมเนี่ย
ขึ้นสีเขียวมา
กำลังขึ้นไปเหยียบสีเหลืองให้อยู่
มาเลยเร็วเข้า
ไปเลยทุกคนไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเลย
เหยียบตุ่มเหลืองแล้วทุกคนมาเลย
เดี๋ยวพี่เอกกระโดดตามไปนะแป๊บหนึ่ง
มาเร็วเข้าพี่เอกทางนี้
มีเพื่อนน่ะเพื่อนติดอยู่ตรงสีเขียวข้างล่างเดี๋ยวพี่เอกช่วยเพื่อนก่อนนะ
สีเขียวไหนอ่ะ
นี่ไงเหยียบสีเขียวอยู่
อ๋อมีเพื่อนอยู่อีกเหรอ
เพื่อนขึ้นมาดิอ้าว
มาเร็วมาเร็ว
โถ่เอ้ยเพื่อนไม่ขึ้น
เพื่อนไปไหนอ่ะ
เพื่อนจมไปแล้ว
โอ้น่าเสียดายจัง
เออ
งั้นมาทางนี้เร็วเข้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนอุตะ <laughs>
อ้าว
หาย
วิ่งตามไปหล่นลงไปเฉยเลยอะ
บันไดหาย
มาทีละคน
พี่ฝนไปก่อนนะ
ไปเลยพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกตามไป
ฮึบฉึบมาแล้ว
เอานะ
มาเลยมาเลย
นี่ต้องกระโดดกระโดดกระโดด
โอ้อันนี้ต้องใช้สมองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ผ่านแล้ว
ใช้สมองแล้วต้องใช้ไหวพริบมากเลยละขอบอก
แล้วทำไมพี่เอกไม่ขึ้นมาสักทีอ่ะ
มาเร็วเข้าพี่เอกขึ้นมาเร็ว
<laughs> แค่อยากลองดูว่าอยู่ตรงนั้นเป็นไรเปล่า
โอ้สุดยอดไปเลยนี่เราผ่านกันมาได้หลายคนเหมือนกันนะเนี่ย
นี่คัดออกไปต้องเยอะนะเนี่ยเหลือ5คนเองอ่ะพี่ฝน
โอ้ลาวากำลังขึ้นมาอย่างสูงเลยอะ
ต้องช่วยเหลือเพื่อนที่เขายังขึ้นไม่ได้ไงน่าสงสาร 3-4 คนที่ขึ้นไม่ได้เมื่อกี้
อ๋อแสดงว่าเขากระโดดหล่นลงไปเหรอ
เขาไม่ได้กระโดดเหยียบอันที่พี่เอกเหยียบให้อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนในด่านต่อไปก็แล้วกันนะ
โอเคนี่น้ำก็คงจะขึ้นมาถึงตรงนี้ไม่ใช่น้ำดิลาวา
โอ้โหนี่ลาวาทั้งผืนเลยอะ
ร้อนชะมัดเปลี่ยนด่านได้แล้ว
มาเร็วเข้าเปลี่ยนด่านแล้ว
เขามามุงดูอะไรกันน่ะ
เขามามุงดูด่านต่อไป
ด่านไหนมีมะพร้าวด้วยพี่ฝน
นี่ไงด่านเนี่ย
ด่านนี้เหรอ
ใช่แล้วกำลังขึ้นมาให้เราดู โอ้โหอันนี้ง่าย
อันแน่ใจเหรอ
อันนี้ง่ายไม่ยากเท่าไหร่
อันนั้นต้องไปสองฝั่ง
ใช่แล้วอันนี้ด่านตอนแรกไงที่เรามาเล่นน่ะ
เดี๋ยวพี่เอกไปทางนี้แล้วกันนะ
ทางไหนอ่ะ
ทางไหนดีทางนี้แล้วกันคนละฝั่งไปแยกกันไป
แยกกันไปนะ
เหยียบให้แล้ว
อ้าวเหยียบแล้วนะ งั้นพี่ฝนมาทางสีเหลืองก็แล้วกัน
ไปเลยไปโลด
มาแล้วมาโลดแล้ว
เอาละเหยียบน้ำเงินให้ทีโอ้โห
เหยียบแล้วน้ำเงินเหยียบแล้ว
ไม่ต้องแย่งกันเหยียบก็ได้
กลัวเพื่อนขึ้นไม่ได้ไง
เหยียบสีอะไรเนี่ยสีน้ำตาลใช่ไหม
สีส้มสีส้ม
อ๋อออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาล
เขียวแล้วเขียวแล้วมาเร็ว
กำลังไปเหยียบสีแดงแล้วพี่ฝน
เหยียบสีแดงแล้วน้ำตาลแล้วมาแล้วมีวินาทีบอกด้วย
ไปขึ้นไปทุกคน
โอ้อันนี้ผ่านทุกคนเลยอ่ะ
อันนี้ง่ายนะ
พอเหยียบตุ่มสีขาวแล้วใช่เปล่า
รอฉันด้วย
รอพี่ฝนด้วย
อันนี้ง่ายอันนี้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยกันเลย
อ๋อผ่านง่ายมากเลยดีใจด้วยนะเนี่ยที่พวกเราผ่านมาได้อะ
ใช่แล้วพวกเรามีความสามัคคีกันขึ้นนะ
ใช่แล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูด่านต่อไปกันดีกว่าว่าคราวนี้เราจะรอดกันทั้งหมดนี้หรือเปล่านะ
ถ้าด่านยากท่าทางจะไม่รอดนะทุกคนนะ
พี่ฝนอยากเล่นด่านเรนโบว์เมื่อกี้ที่มีหลายๆตุ่มอ่ะ
ด่านเรนโบว์มาแล้วนี่ไง
อ๋อเออใช่มาแล้วจริงด้วย
โหด่านนี้ต้องอาศัยเพื่อนนะถ้ามี8คนยืนคนละปุ่มนะสบายเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วเหยียบพี่ฝนเหยียบตุ่มสีแดง
พี่ฝนขึ้นไปเลยเดี๋ยวพี่เอกเหยียบน้ำเงินกับสีชมพูไว้ให้กับปุ๊กปิ๊ก
อ๋อนี่เบียกเหยียบให้ก่อนใช่เปล่า
ใช่เหยียบน้ำเงินกับชมพูไงมันสลับกันน่ะ
ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะเลียบขึ้นไปเหยียบข้างบนให้นะ
แล้วจะมีคนเหยียบอีกสีหนึ่งให้หรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงเพื่อนมาเหยียบให้แล้วพี่ฝนเหยียบสีน้ำเงินให้
โอเคน้ำเงินชมพูนะเอานะป้านะ
เอามาเลยมาเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น้ำเงินชมพูแล้วมาได้เลยเร็วเข้า
เพื่อนต้องเหยียบอ้าวเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนออกเฉย
โอ้ยังดีนะเหลือน้ำเงินกับชมพู
มาเร็ว
โอ้เพื่อนออกเฉยเลยเกือบไปแล้วอ่ะพี่ฝน
เฮ้อ ผ่านมาเร็วเข้า
เอาไปเดี๋ยวพี่เอกจะเหยียบน้ำเงินชมพู
เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ฝนทำอะไรลงไปเหรอ
พี่ฝนออกเพื่อนกำลังขึ้นหล่นเลย
เอาเหรอ เราไม่เห็นนะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ โอ้ยทำไงดีไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากระโดดกันต่อดีกว่า
เดี๋ยวเหยียบแดงกับชมพูไว้ให้นะ
พี่ฝนกำลังขึ้นไปมาเร็วเข้าฮึบฉึบฮึบฉึบนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
พี่ฝนเหยียบแดงกับชมพูไว้
พี่ฝนเหยียบแดงอยู่เพื่อนมาเหยียบสีเขียว
แล้วสีเขียวมันจะไปรอดที่ไหนมันอยู่คนละฝั่ง <laughs> มันได้แค่ครึ่งเดียวพี่ฝน
เอาแล้วทำไงอ่ะ พี่ฝนจะกระโดดออกก็ไม่ได้ด้วยตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มาเร็วมาเร็ว
มันติดแดงกับเขียวมันโดดไม่ไป
เอาแล้วทำไงดีอะทีเนี้ย
ตอนนี้อยู่แดงอ่ะ
เอาสีน้ำเงินไหมน้ำเงินไหม
เอาน้ำเงินเหรอ
เอาน้ำเงินหล่นไหมหล่นไหม
เอาไม่หล่นไม่หล่นเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ตกใจหมดเลย
โอ้ยเพื่อน
โอ้ยเพื่อน
เพื่อนไม่ทัน
เราจะไปกันยังไงอะนะ
เพื่อนไม่ได้ตั้งใจอ่ะเพื่อนกำลังพยายามกระโดดเหยียบให้อยู่
เพื่อนสลับตอนเรากระโดดเราก็ตุยอะดิ
งั้นไม่เป็นไรทุกคนไปกันหมดแล้วเราเหลือกันสองคนมาเร็วเข้าเพื่อน มาเร็วตามมานะตามมา มาทางนี้ นี่เธอไว้ใจเรามั่งหรือเปล่า พี่เอกพี่ฝนมาแล้ว
รีบๆกระโดดขึ้นมาเหอะมายืนดูอยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยโอ้ในที่สุดพี่ฝนก็ผ่านด่านนี้จนได้
แล้วจะกระโดดกันทำไมล่ะเนี่ย
เอาเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจนะพี่ฝนไม่ได้ออกอะเพื่อนเขากำลังจะพาไปตรงสีอื่นไงเห็นมาไม่ได้สักที
โถเอ้ยแล้วนี่ทำไงกันต่อพี่ฝน
รอไปก่อน
อ่ะขึ้นมาตอนท่วมถึงเลยเห็นเปล่า
เห็นไหม3 วินาทีสุดท้ายเนี่ยลาวาท่วมมาถึงข้างบนเลยล่ะขอบอก
พี่เอกได้คุณหมูอุดอุดมาด้วย
อ๋อจริงเหรอ
นี่ไงตัวสีชมพูมาเลย
เดี๋ยวพี่ฝนไปดูด่านถัดไปก่อนก็แล้วกัน
ด่านถัดไปยังมีอีกเหรอ
มีนี่ไงนับถอยหลัง
โอ้โห
อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่
รู้ว่าไม่ยากอะดิแต่ว่าเพื่อนต้องช่วยกันนะ
มาเร็วเข้าเนี่ยด่านนี้เราเล่นไปแล้วไง
เดี๋ยวฉันไปทางนี้ดีกว่า
ทางไหนอ่ะ
ขึ้นได้ทางเดียวนี่แหละ
เพื่อนเขากระโดดกันใหญ่เนี่ยเขาหาตุ่มกันไม่เจอพวกเรา
เขาหาตุ่มไม่เจอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเขา
ใช่แล้วทุกคนเราจะต้องขึ้นไปช่วยเขาไม่งั้นเขาไม่ผ่านกันแน่นอน
ไปรีบเหยียบกันดีกว่า
นี่ตุ่มสีชมพู
มาพี่ฝนไปก่อนเลย
พี่ฝนเหยียบสีน้ำเงินสีฟ้าให้ก็แล้วกันนะ
อ่าฮะ
ฮึบฉึบมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหมาแล้วลาวามาแล้ว
เดี๋ยวเห็นมาเมื่อกี้มีเพื่อนหล่นลงไปอ่ะแสดงว่าเพื่อนเขาไม่ได้เหยียบตุ่มแน่นอนเลยอ่ะ
นั่นไงแล้วอย่างนี้จะไปยังไงอะเนี่ย
อันสีเหลืองสีเหลือง
ไปเหยียบสีเหลืองกันดีกว่า
เดี๋ยวพี่ฝนเหยียบสีเหลืองให้
พร้อมจะวิ่งหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วปุ๊กปิ๊กมาเลย
รู้แล้วน่า
มาเร็วเข้าเลย10 วิ
ฉันวิ่งทันอยู่แล้วแค่8 วิเนี่ย
รอดแน่นอนคราวนี้กระโดดต่อตัว
อ่ะต่อขึ้นไปเลยต่อขึ้นไปเลย
ฮึบฉึบ มากันได้ครบเหลือนายคนเดียวปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวพี่เอกเหยียบสีส้มให้
พี่ฝนเหยียบสีน้ำตาล
เดี๋ยวฉันไปเหยียบสีเขียวเองแป๊บหนึ่ง
มาเร็วเข้าพวกเรา วันนี้รอดแน่นอนเลยสี่คนเนี่ย
ไปขึ้นไปเลย
ขึ้นมาขึ้นมาปุ๊กปิ๊กนายเหยียบสีดำให้ยัง
เรียบร้อย
เห็นมะเราจะต้องสามัคคีกันเราจึงจะสามารถผ่านด่าน obby Teamwork ลาวาอันใหม่นี้ได้
<laughs> สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
บุยบุย โอ้เพื่อนขึ้นมาได้อย่างเท่เลยอะขอบอก